ไม่ได้คุณภาพคุณภาพของไม่ได้คุณภาพก็เพราะว่ามีการโกงกิน และการโกงกินนี้เกิดขึ้นในยุค พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเท่านั้นเองก็เจ๊งกว่าบง ต้องเล่นด้วยวิธีนี้พ่อแม่พี่น้อง เก่งนักไม่ใช่เหรอเที่ยวบินไปฮ่องกงเที่ยวบินไปสิงคโปร์คราวนี้ก็เจอไปดอกหนึ่งดอกนี้ดอกใหญ่ด้วย ใช่ไหมพ่อพี่น้องของแบบนี้อย่าทำเป็นเล่นไป อย่าทำเป็นเล่นไป เราเนี่ยนะ เราเนี่ยถ้าเราไปทำเป็นเล่นไปกับเรื่องนี้เนี่ยเราเสียเลย ประการแรกถ้าเรามัวแต่อับอายขายหน้าแล้วเราก็บอกว่าเก็บค่อยๆทำไป แล้วถ้าเกิดว่าเครื่องบินมันเกิดลื่นไถล แล้วเกิดคว่ำหรือเกิดชนขึ้นมา สายการบินต่างสายการบินไทยก็อาจจะไม่ว่ากันเพราะว่าอาจจะใช้ อำนาจ ว่าทันทีเลยเพราะว่า ใครเสียพ่อแม่พี่น้องไทยเสีย ท่านเสียทุกคนเสีย นายทักษิณไม่เสีย ระบอบทักษิณมันได้ค่าคอมมิชชั่นมันคอร์รัป จำนะผมบอกว่าไปกินกาแฟที่อังกฤษ กินเหมาไถอยู่แถวๆปักกิ่ง เหมือนกัน แล้ววันนี้ระเบิดเวลาที่ผมทิ้งเอาไว้ให้ก็คือ ผม อยากให้ปิด เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่อง โนแทม ตรงนี้ เห็นไหม บอกชัดเลื่อนกล้องลงมา หลุม E1 E3 E5 E7 E9 D7 และ D8 ทุกแห่งรู้หมดละ ทั่ว โลก บอกมาข้างล่าง เบอร์ T11 หลุมจอดแท็กซี่เวย์คือ อีกหน่อยแท็กซี่เวย์ ทุกหมายเลขมันปิดหมดนะแล้ว เข้าใจหรือยังพ่อ เข้าใจ ต่างประเทศเนี่ยมันไปวิ่งแท็กซี่เวย์ซึ่งมัน แต่ว่าสายการบินในประเทศเนี่ยมันวิ่งแท็กซี่ หลายเดือนแล้วจำได้ป่ะ สายบินในประเทศต้องเผชิญเหตุการณ์มันสั่นเหมือนเจ้าเข้าเลยปับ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  นี่อย่างนี้ แปซิฟิกที่ ฮ่องกงหรือไปเจอ ควอนตัสบินไปซิดนีย์ สายการบินนานาชาติ เขาก็เลยให้ไอ้ โน่เนี่ยบินขึ้นแท็ก ที่มันไม่ แต่ในที่สุดแท็กซี่เวย์ทุกอันต้องพับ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  และมันก็จะโครม อิบอาย เห็นหรือยังว่า อย่าทำเป็นเล่น ใคร จานให้รู้ทั่วโลกเลย มีแล้วนี่รูปธรรมมีแล้ว รูปธรรมมีแล้วมีหมดทุกอย่างแล้ว แล้วบรรดาอ้าย สนามบินพร้อมเนี่ยผมมีหลักฐานว่าใครพูดวันไหนเวลาไหน อธิบดีเซ็นเปิดสนามบิน คุณ พร้อมแล้ววันนี้ ต้องดำเนินคดีนายชัยศักดิ์ ขนส่งทางอากาศ ต้องเอามันติดคุก รักษาตำแหน่งตัวเองต้องการจะเอา ก็เลยกัด ทำไมเซ็นให้ทีละ6 เดือนไง แล้วมาอ้างว่าให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะต่ออายุไม่เผอิญมัน เดือนเห็นยัง พอที่เซ็น ทันเข้าใจไหมพ่อแม่น้อง ปรากฏว่ามันอิบอายก่อนซ่อมทัน ผมจะกราบเรียนฮะ จนวันนี้ คน อุ๋ย พอเขาจะดำเนิน ทีไรแล้วออกมาปกป้อง ทุจริตกันทุกคนว่ายังไม่ควรดำเนินการอย่างโน้นอย่างนี้ ผมไม่รู้ผมรู้ทำไมผมจะไม่รู้ เฮ้ยเหนื่อยพ่อแม่พี่น้อง เหนื่อยจริง ทำไมเมืองไทยมันถึงเป็นอย่างนี้นะ นาที พ่อแม่พี่น้องที่ฟัง ที่อยู่ต่างประเทศ แท็กซี่เวย์รอบสนาม บินดินมันทรุดไปแล้ว80 เซน ดินมันทรุดไปแล้ว80 เซนนะ นี่เนี่ยเราซ่อมได้ จาก ถ้าตอนนี้เป็น ผม ที่ทรุดลงไปเนี่ยจะเป็นหนองน้ำแล้วนะอย่างที่อย่าไปประมาท สนามบินสุวรรณภูมิอาจจะต้องเตรียม ขนกระเป๋า และ ที่สุดในโลก ที่นั่งรถยนต์มานอกสนามบินจอดแล้วก็ขนกระเป๋าลงเรือ เก๋ไปอีกแบบนะเป็นการส่งเสริมกัน พ่อพี่น้อง แล้วมันจะร้องไห้ วิศวกรรม พบความเสียหาย หมายความ เปิดใช้ 28 กันยา 1 เดือน กล่าวแล้วเห็นหรือยังพ่อพี่น้อง เปิดยังไม่ครบ ก็สุดแล้วเพราะเขาค้นพบเปิดวันที่ 28 กันยา ค้นพบ 18 วันเท่า ที่เปิดใช้ร้าวทัน ปิดกันไปหมด ถ้าต้องการสนามบินหนองงูเห่าอย่า เป็นสังกะบวย เรียกคนซึ่งทำงานสัมผัสของ ตัวต่อตัวแล้ว ยังไงทุกคนก็จะพูดความจริงออกมาหมด มันไม่ไหวครับมันเจ๊งแล้วมันฉิบหายแล้ว อย่าไปถามไอ้ประเภทที่มัน เรียบร้อยครับ ดอนเมืองน้ำยังท่วมเลยครับ เวลาเนี่ยมันมีไม่มาก นะครับ คนอยากจะ ให้ผมพูด ได้เวลาสั่งสอนสิงคโปร์ ความจริงแล้ว เองไอ้หน้าเหลี่ยมมั้งอะ ช่วยเปิดให้หน่อย พอ ให้พ่อแม่น้องเขาได้เห็น